ของคนที่เป็นตุลาการของคนที่เป็นผู้พิพากษาครับ มีประมวลจริยธรรมข้าราชการตุลาการข้อที่ 28 ครับท่านประธานบัญญัติเอาไว้ว่า ผู้พิพากษาไม่พึงแสดงปาฐกถาบรรยายสอนหรือเข้าร่วมการสัมมนา อภิปรายแสดงความคิดเห็นใดๆต่อสาธารณชนซึ่งอาจกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ครับ
คิดเห็นว่า ลักษณะตนเองนี่เป็นใหญ่ อวดเบ่ง แล้วก็เหยียดหยามเสียดสี บุคคลซึ่งเคยเป็นคู่กรณี ในศาลรัฐธรรมนูญ
เราจะไม่คุ้มครองครับตามกฎหมายเมื่อมีการถ่ายทอดไม่มีการประชุมลับ บุคคลภายนอกสามารถจะฟ้องร้องได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยาก
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิตามข้อบังคับข้อที่54วงเล็บ1ในการเสนอญัตติด่วนด้วยวาจา เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเกี่ยวกับการแสดงออกของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตุลาการในเวทีสาธารณะ ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยประชาชนครับจนนำไปสู่การตั้งคำถามต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระ เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรครับส่งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาดำเนินการต่อไปขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับเกินกว่าจำนวน5ท่านครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาในการอภิปรายถึงหลักการและเหตุผลในการเสนอญัตติก่อนที่ผมเชื่อว่าจะมีผู้ร่วมอภิปรายเพื่อนสมาชิกหลายท่านแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวก่อนที่พวกเราจะมีมติตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับก่อนที่ <coughs> จะดำเนินการอภิปรายญัตติด่วนด้วยวาจานี้นะครับเนื่องจากว่าข้อบังคับการประชุมของสภานะครับได้กำหนดว่าต้องพิจารณาเรียงตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นจะตอบถามจากที่ประชุมว่า ท่านเห็นด้วยไหมครับว่าจะนำญัตติด่วนขึ้นมาพิจารณาก่อนญัตติอื่นที่ตามมานะครับ มีผู้ใดขัดข้องไหม อ๋อครับยังมีผู้เสนออีกท่านหนึ่งนะฮะครับถ้าอย่างนั้นคุณณัฐพงศ์อย่าเพิ่ง อภิปรายนะครับจะมีผู้เสนออีกท่านหนึ่งเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย โดยกับผมอดิศรเพียงเกตขออนุญาตเสนอญัตติด่วนโดยวาจา มีเนื้อหา สาระคล้ายๆกับท่าน หัวหน้าพรรคประชาชนได้เสนอไป ต่อท่านประธาน คือเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเกี่ยวกับการแสดงออกของผู้ดำรงตำแหน่ง ในองค์กรตุลาการในเวทีสาธารณะ ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยประชาชน จนนำไปสู่การตั้งคำถามต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เพื่อส่งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของสภาผู้แทนราษฎร ไปสู่องค์กรที่เกี่ยวข้องคือศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาต่อไป ขออนุญาต ขอผู้รับรองครับผม
ครับ
ส่วนรายละเอียดหาก
ผู้รับรอง ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ
สภานี้รับแล้วจะได้อภิปราย
ครับครับอย่าเพิ่งอภิปรายครับ
ในลำดับต่อไปครับ
ครับเนื่องจากว่า ญัตตินี้เป็นญัตติด่วนเสนอขึ้นมานะครับเพื่อพิจารณาเป็นญัตติด่วนแต่ข้อบังคับข้อ 28 ครับ กำหนดไว้ว่าที่ประชุมต้องพิจารณาตามระเบียบวาระการประชุมถ้าจะนำระเบียบวาระอื่นขึ้นมาประชุมนั้นต้อง ได้รับอนุญาตจากที่ประชุมนะครับ เพราะนั้นผมจึงขออนุญาตจากที่ประชุมว่าจะขอนำญัตติด่วนทั้งสองญัตตินี้ขึ้นมาพิจารณาก่อนญัตติอื่นที่ ได้มีอยู่ในระเบียบวาระอยู่แล้วมีผู้ใดขัดข้องไหมครับ ครับไม่มีผู้ใดขัดข้องก็ <coughs> ผมขออาศัยข้อบังคับข้อ 88 ถือว่าที่ประชุมนี้เห็นชอบให้พิจารณาญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องนี้ก่อนญัตติตามระเบียบวาระอื่นๆนะครับเพราะนั้นขอให้ผู้อภิปราย อภิปรายได้นะครับท่านแรกเลยครับที่คุณ ท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเชิญครับ ก่อนที่จะอภิปรายนะครับเริ่มอภิปรายเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนให้ท่านสมาชิกทราบว่าเนื่องจากว่าอาจจะมีกล่าวถึงบุคคลภายนอก และองค์กรทางตุลาการ การ <coughs> กล่าวถึงบุคคลภายนอกเนื่องจากว่าเรามีการถ่ายทอดนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราจะไม่คุ้มครองครับตามกฎหมายเมื่อมีการถ่ายทอดไม่มีการประชุมลับ บุคคลภายนอกสามารถจะฟ้องร้องได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พึงระวังในประเด็นที่กล่าวถึงบุคคลภายนอกเป็นประเด็นที่เขาจะฟ้องร้องได้ไม่ว่าประเด็นใดเพราะว่า <coughs> สภาไม่สามารถจะคุ้มครองได้นะครับเพราะเป็นบุคคลภายนอกนะฮะ ในประการที่สองนะครับถ้าจะกล่าวถึงองค์กรทางตุลาการก็ให้พึงระวังในเรื่องของ การละเมิดอำนาจ ของศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลใดๆผมเข้าใจว่าพวกเราคงเข้าใจกฎหมายนี้อยู่แล้วขอให้พึง ระมัดระวังในสองประการนะครับประการบุคคลภายนอกประการที่สองการละเมิดอำนาจของ ฝ่ายตุลาการนะครับครับเพราะฉะนั้นก็ขอดำเนินการได้นะครับ
ครับขอบคุณท่านประธานนะครับ ในความห่วงใยแล้วก็ผมเชื่อว่าผมและเพื่อนสมาชิกก็จะปฏิบัติทุกอย่างตามข้อบังคับแล้วก็ตามกฎหมายนะครับอภิปรายอยู่ในกรอบครับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับขออนุญาตใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเพื่ออภิปรายถึงหลักการและเหตุผลในการเสนอญัตติดังกล่าวครับ ท่านประธานครับสืบเนื่องจากประเด็นนะครับเมื่อวานที่มีหน้าข่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมกรณีที่มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งครับ ขึ้นไปบรรยายในเวทีสาธารณะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และมีการแสดงความคิดความเห็นครับ ที่ระบุถึงพรรคประชาชนโดยตรง ในการที่บอกว่าพวกเราจะต้องขอบคุณท่าน ที่ท่าน ได้วินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล จนนำมาสู่การที่พรรคประชาชนครับ ได้รับยอดบริจาคสูงถึง20ล้านบาท ท่านประธานครับผมคิดว่าการแสดงความคิดความเห็นแบบนี้ในเวทีสาธารณะ ของบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะต้องมีการ คิดไตร่ตรองอย่างดีครับ ว่าเป็นการแสดงทัศนคติส่วนตัว หรือเป็นการแสดงทัศนคติที่ส่วนหนึ่งนั้นเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจหน้าที่ของท่าน ในฐานะองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญ เรื่องนี้ถ้าเป็นการแสดงความคิดความเห็นส่วนตัวทั่วไปผมคิดว่าไม่ขัดข้องครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นการแสดงความคิดความเห็นที่ท่านเองเป็นองค์คณะตุลาการ ที่ท่านได้พิพากษาประหารชีวิตพรรคการเมืองโทษสูงสุดนะครับประหารชีวิตพรรคการเมืองคือการยุบพรรคการเมือง แล้วท่านออกมาแสดงความคิดความเห็นต่อประเด็นดังกล่าวแบบนี้ เชิงประชดประชันหรือถักถางว่าพวกเราต้องขอบคุณท่าน ผมคิดว่าแบบนี้ เป็นความชอบธรรม ของสภาผู้แทนราษฎรของประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ครับ ที่เรา ในฐานะตัวแทนปวงชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดควรจะต้องตั้งคำถามได้ครับต่อองค์กรภายใต้รัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ หมวดที่2ว่าด้วยจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลัก ข้อที่13ครับมีบทบัญญัติไว้ว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นอิสระเป็นกลางครับและปราศจากอคติ ข้อที่17ครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จะต้องไม่ทำการใดๆครับให้เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์และการดำรงตำแหน่ง ท่านประธานครับจากการแสดงทัศนคติ บนเวทีสาธารณะ แบบนี้ ท่านคิดว่าเป็นการแสดงทัศนคติที่เป็นกลางหรือไม่ครับ เป็นการแสดงทัศนคติที่สาธารณชนสามารถตั้งคำถามได้หรือไม่ครับว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลไปนั้น ท่านใช้อคติส่วนตัวในการวินิจฉัยหรือไม่ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราตั้งคำถามได้แล้วในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเวทีที่เราพูดแสดงความคิดเห็นแบบนี้ได้ร่วมกันครับ นอกเหนือจากมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านประธาน ถ้าพูดถึงจรรยาบรรณวิชาชีพ และเกียรติศักดิ์ของผู้พิพากษา ดังนั้นครับนอกเหนือจากมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านต้องถูกบังคับใช้โดยตรงแล้ว พูดถึงเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพของคนเป็นตุลาการ ผมก็คิดว่าคงไม่มีนักกฎหมายคนไหนครับที่จะสามารถยอมรับได้ว่า องค์คณะผู้พิพากษาตัดสินคดี ที่ผู้ถูกพิพากษาคืออดีตพรรคก้าวไกล ที่ถูกตัดสิทธิประหารชีวิต เป็นคนที่ถูกลงโทษโดยตรง นั้นถูกองค์คณะผู้พิพากษาตัดสินคดีออกมาแสดงความคิดความเห็นเชิงเสียดสีประชดประชันแบบนี้ ผมคิดว่านี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้ออกครับแสดงออกอย่างชัดเจนครับ ว่าทำให้เกิดความเสื่อมเสีย ของจรรยาบรรณวิชาชีพของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นครับท่านประธาน ผมคิดว่าเวทีของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้อยากจะเรียกร้องเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานครับ ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบกับญัตตินี้เพื่อส่งข้อสังเกต ไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป เพราะพวกเรายืนยันครับ ว่าในเรื่องของมาตรฐานจรรยาบรรณซึ่งเป็นเรื่องนามธรรมควรจะต้องให้คนภายในองค์กรนั้นตรวจสอบกันเอง ดังนั้นเรื่องนี้สบายใจครับท่านประธานไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะไปใช้อำนาจล่วงเกินฝ่ายอื่นๆอีกประการหนึ่งครับท่านประธาน ผมคิดว่านอกจากเนื้อหาสาระตามชื่อญัตตินี้แล้ว อีกหนึ่งอย่างที่พวกเราครับ ฝ่ายนิติบัญญัติผู้ทรงสิทธิ์ผู้ได้รับอำนาจจากประชาชนครับสิ่งที่เราทำได้ร่วมกันแน่นอนก็คือการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องครับ ซึ่งผมเชื่อว่าจะมีเพื่อนสมาชิก บางท่าน ลุกขึ้นมาอภิปรายในส่วนนี้ครับ ว่าเวลาของพวกเราที่เหลือต่อจากนี้อีก2ปีกว่าๆของสภาชุดนี้เราจะสามารถทำงานร่วมกันเพื่อจัดวางตำแหน่งแห่งที่อำนาจหน้าที่ที่มาที่ไปการถอดถอนขององค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรได้บ้าง ดังนั้นครับ นี่คือหลักการและเหตุผลของการเสนอญัตติดังกล่าวเพื่อย้ำครับ ว่าพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติเรามีอำนาจเต็มที่จะดำเนินการเรื่องนี้เพื่อทำให้สภาผู้แทนราษฎรของเราทรงความศักดิ์และสิทธิ์ในการเป็นผู้แทนของปวงชนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับขอเชิญผู้เสนอญัตติท่านที่สองนะครับญัตติที่สองคือท่านอดิศรเพียงเกษครับนะครับ
ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพ กระผมนายอดิศรเพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น ผมได้ดูข่าว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ได้ไปบรรยายณสถานที่หนึ่งที่เป็นข่าวในทางโซเชียล ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจ ไม่ทราบว่า ท่านพูดแบบ ตั้งใจมาพูด หรือว่าตกกระไดพลอยโจรตั้งใจหรือตั้งใจมาก ในการ แสดงความคิดเห็นว่า ลักษณะตนเองนี่เป็นใหญ่ อวดเบ่ง แล้วก็เหยียดหยามเสียดสี บุคคลซึ่งเคยเป็นคู่กรณี ในศาลรัฐธรรมนูญ ก็ผมให้ความเคารพนะครับคำว่าศาล เพราะผมเรียนนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เราสอนว่านิติศาสตร์ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ให้ความยุติธรรมโดยไม่ เป็นเกลือตลอดเค็มตลอด ไม่มีเอ็นเอียง ไม่มีอคติ ไม่มีมายาคติ จนพระบิดาพระราชบิดากฎหมายไทยได้ร้อย เขียนกลอนสั้นๆไว้ พงเจ้าระพี ท่านเขียนไว้ว่าเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ กรณีที่ภาคใต้ไม่เกี่ยวกับสินบาทคาดสินบนนะครับแต่เป็นการ กระทำโดยอาศัยตนเองได้ตัดสินคดีมายังติดค้างในใจหรือเปล่า วันนี้ เรากำลังพูดว่าเรา พูดถึง balance of power นะครับท่านประธานไม่ต้องติดไม่ต้องไป สงสัยอะไรเรามีสิทธิ์พูด นิติบัญญัติบริหารตุลาการเขาถ่วงดุลกันครับ นี่เรากำลังทำหน้าที่ถ่วงดุลกับฝ่ายตุลาการ เรามีคดีความ ท่านตัดสิน ท่านตัดสินยุบพรรคท่านตัดสินประหารชีวิตนายกรัฐมนตรีของผม5-4 หนึ่งคนเอียงไปทางไหนคนนั้นชนะครับ อันนี้จะต้องหาทางร่วมกัน แก้รัฐธรรมนูญและแก้วิธีพิจารณาความเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของท่านต่อไป เราให้ท่านไปเป็นพระ โดยการกลั่นกรองของสมาชิกวุฒิสภา9ท่านผมไม่ได้ว่านะครับกลั่นกรองเต็มที่มาแล้ว ให้ท่านเป็นพระอยู่บนหิ้ง พระต้องอยู่ในธรรมวินัย ต้องปฏิบัติตนเยี่ยงพระเยี่ยงสมณะ เมื่อท่านทำผิดพระวินัย ท่านปาราชิกครับ เป็นพระที่ปาราชิก ไปบิณฑบาตไม่มีใครบิณไม่มีใครใส่บาตรแล้ว ผมว่าคนเดียวนะครับผมไม่ได้ว่าทั้งองค์กร ผมอยากเรียกร้องให้ท่านนะครับเป็นครั้งแรกที่เรามาอภิปรายเรื่อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผม มีคนดึงบอกอย่านะ ยิ่งเขาอภิปรายเรื่องขยายเรือนจำอยู่เนี่ยคุณกล้าพูดเหรอ ท่านครับไม่ต้องกลัว เพราะเราอำนาจ นิติบัญญัติท่านนิตุลาการ ตุลาการต้องดีใจครับพวกเราได้ถ่วงดุลท่าน ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้เราไม่มีอคตินะครับเราเห็นแต่เพียงว่าท่านไปพูดนะมันไม่เหมาะสม ไม่ทราบว่าก่อนตัดสิน คดีใดๆของท่านเนี่ย ท่านมีอคติไหมท่านเป็นกลางหรือเปล่า ภาษิตกฎหมาย มีหลายภาษิตครับ มีผู้รู้บอกผมบอกว่า justice must not only be done but it must be seen to be done แปลความว่าความยุติธรรมต้องไม่เพียงแต่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ต้องถูกเชื่อและเห็นว่าเกิดขึ้นจริง ต้องไม่มีอคติต้องเป็นกลางครับ ท่านยังอารมณ์ค้างติดตลก ผมไม่ตลกกับท่านเพราะเราเรียนนิติศาสตร์ตราชูคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ท่านกำลังทำลายตราชูความยุติธรรม จะโดยเจตนาหรือไม่ วันนี้ ผมจึงจำเป็นครับ แน่นอนท่านผู้อภิปรายล่วงหน้าก่อนผมนั้นได้พูดถึงประมวลจริยธรรมของข้าราชการตุลาการของศาลยุติธรรม ศาล รัฐธรรมนูญมีมาตรฐานจะได้ทำเหมือนกันอนุโลมใช้กันได้ครับเขาห้ามไปบรรยายเขาห้ามไปปาฐกถาท่านทราบ ท่านประธานครับ ญัตติบอกว่าให้ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่าอย่าให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกันแล้วครับ พระที่เป็นปาราชิกเนี่ย มันก็ต้องสึก โทษนะครับ กา เป็นกาดำเป็นอะไร มันเป็นสิ่งไม่ดีในกระบวนการยุติธรรมเลยครับ ท่านคนเดียวทำให้กระบวนการยุติธรรมขาดความเชื่อมั่น ผมอยากให้ ตุลาการนิติบัญญัติบริหารทำหน้าที่ของแต่ละคน อย่ายกตนข่มท่าน พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นในความยุติธรรม พรรคเพื่อไทย ฝ่ายนิติบัญญัติทุกคนเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประชาธิปไตยถ่วงดุลกันครับ ถ้าตุลาการท่านใดไม่เคารพประชาธิปไตยไม่เข้าใจคำว่าถ่วงดุลท่านทำหน้าที่ของท่านต่อไปไม่ได้ จึงขออภิปราย เรื่องเบาๆหนักๆวันนี้ครับ ซึ่งไม่เคยคิดว่าจะได้พูดเรื่องนี้ ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเราไม่มีข้อขัดแย้งกับองค์กรตุลาการทั้งหมดนะครับเรามีเรื่องเฉพาะบุคคล นิ้วร้ายไหนร้ายตัดทิ้ง รักษาอวัยวะ ตัดอวัยวะรักษาชีวิต ผมไม่เอ่ยชื่อท่าน จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาอันทรงเกียรติฝ่ายนิติบัญญัติไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติด้วยกันเราเป็นผู้เสียหายร่วมกัน จะต้องปกปักรักษา ท่านเป็นตุลาการชี้นิ้วว่าคนอื่นนี่ขัดจริยธรรมแต่อีก3นิ้ว ที่ชี้ข้อหาตนเองนี่ท่านไม่อธิบายได้ยังไง จึงขอ อนุญาตเชิญชวนท่านสมาชิก ได้โปรดเห็นด้วยกับญัตติโดยวาจาของผมอดิศร เพียงเกษและของเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายก่อนหน้านี้เพื่อส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรเกี่ยวข้อง ในการพิจารณาดำเนินการต่อไปไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ให้ศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่ผ่านมาท่านตัดสินถูกหรือเปล่าไม่รู้และกับหรือเหมือนกันเนี่ย ผมเรียนกฎหมายและสองอย่างไปด้วยกันหรืออย่างใดอย่างหนึ่งแต่ท่าน ตัดสินว่าและกับหรือนี่เหมือนกัน ผมก็อัศจรรย์ใจเหมือนกัน ไม่อยากให้ความยุติธรรมมันต่ำมากกว่านี้ครับท่านอยู่สูงแล้วให้อยู่สูงต่อไป วินิจฉัยข้อขัดแย้งของพวกเราเพราะท่านทำหน้าที่ถ้าท่านอยากลงมาต่ำมาครับ มาเกื้อกลัวกับเราผ่านการเลือกตั้งสิครับ มีประชาชนตรวจสอบครับ นั่นคือระบอบประชาธิปไตย จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้โปรดสนับสนุนและขอส่งความปรารถนาดีไปให้องค์กรยุติธรรมโดยเฉพาะที่เรียกว่าศาล รัฐธรรมนูญได้โปรด ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมแก่คู่กรณีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป ขอให้ท่านมีความสุขกับความยุติธรรมขอให้ประชาชนทั้งประเทศได้โปรดศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมของทุกศาลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับขอกราบขอบพระคุณครับ